ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกับฟิลนะคะ ก็ไม่ได้ทำช่องมานานเลย วันนี้ก็เลยจะมาทำกิจกรรมยามว่างในช่วงกักตัวของฟิลนั่นก็คือการเล่นเกมนะคะ เกมที่จะเล่นเนี่ยก็คือเป็นเกม PUBG นะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเราเนี่ย มันก็จะมีความแบบ เติมเกมอยู่บ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นชุดโจ๊กเกอร์กระเป๋าโจ๊กเกอร์ แล้วก็เป็นปืนยูนิคอร์นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูซึ่งฝีมือไม่มีนะคะ เก่งแต่เติม เป็นแบบเติมตังเก่งแต่ว่าฝีมือไม่มี แต่ว่าก่อนเล่นเกมเนี่ยเราต้องมาเลือกเอาฤกษ์เอาชัย เราต้องเปิดกล่องนี้กันก่อนทุกคน นั่นก็คือกล่อง The Fool นะ เพราะว่าอยากได้ปืนมากๆก็คือเราเติมอะประมาณ 900 แหละ แต่ก่อนหน้านี้เติมไป 700 ตอนเนี้ย 900 เพิ่งเติมมาใหม่นะคะ เราก็จะมาเปิดกัน สุ่มไป ปืน ปืน ปืนไม่มา เอาไหม ปืน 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 ไม่ปืน ไป คือทั้งหมด 900 เนี่ยไม่ได้คือไม่ได้คือไม่เติมแล้วจริงๆ ได้ The Fool Motorcycle มานะคะ ปืน ปืน อยากได้ปืน คือไม่พอแล้วอะ อ่ะ ปืน ไม่ปืน เปิดปืนก็ไม่ได้ คือหรือว่าแบบมันออกไปเยอะแล้วก็ไม่รู้เหมือนแบบคนอื่นอะเปิดง่ายมาก แต่ว่าเราอะเปิดไม่ได้แต่เราอะโชคดีมาหลายกล่องแล้วอะ ถ้าไม่ได้ก็คือพอแหละ ตัดใจจาก The Fool นะคะ ปืนโจ๊กเกอร์ไม่เอาละ จริง ออกยากออกเย็น ก็คือเปิดประมาณ 50 กล่องนะคะ ได้มอเตอร์ไซค์อันเดียว ก็เค็มหรือเปล่า ก็น่าจะเค็มนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยละกันนะ ด่านที่จะเล่นคืออีรันเจลละกัน เล่นกี่คนดี 4 คนละกันนะ เพื่อนน่าจะลงที่ Shooting Range คือฟิลอะเล่น PUBG ไม่เก่งมาก คือเกมที่เล่นเก่งอะเอาจริงๆเลยนะ เล่นได้แล้วแบบ พอเล่นได้พอรู้แบบทักษะการเล่นอะคือ ROV เว้ย แต่เล่น PUBG ไม่เก่งเลย ทำไมเพื่อนลงแบบ โอ้โห เพื่อน มีปืนไหมเนี่ย ลั่นไปทีหนึ่งปืน อันนี้คือเราก็ต้องฟาร์มปืนก่อนนะทุกคน ทุกคนน่าจะเล่นเป็นแล้วแหละ คือเวลาเล่นแบบเล่น squad อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้มาเล่นเป็นทีมใช่ไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนอะจะเล่นกับเราหรือเปล่า บางทีเพื่อนก็ บางทีฟิวเจอคือแบบเล่นกันด้วยกัน4คน แต่ว่าเพื่อนลงเมืองไกลมาก นี่คือการอัดคลิปเล่นเกมครั้งแรกของฟิวนะ เราก็จะตามเพื่อนที่คิดว่าน่าจะเก่งก็เป็นพี่เบอร์4เนี่ยแหละ พี่ ไพฑูรย์ ไพฑูรย์ บนซีบุญซี
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เราต้องเปิด
ว่าไงครับ
ทักทายปะพี่ไพฑูรย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอ้ยเขาตอบด้วย
ว่าไงครับ
แบกด้วยค่ะแบกด้วยค่ะ
ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ
มาลุ้นกันว่าตอนนี้จะได้กินไก่หรือเปล่า อันนี้เราก็ยิงบอทไป1ตัว บอทมี M762 เบอร์ริลนะคะ
เบอร์หนึ่งยิงแม่นนะครับ
ไม่แม่นพี่ไม่แม่นไม่แม่น คือทุกคนจะเห็นว่าปุ่มฟิลอะใหญ่มากเพราะว่าฟิลเล่นใน iPad นะ คือเวลาใช้ปุ่มเล็กๆแล้วยิงไม่ค่อยโดนอะ อ๋อแต่ก่อนนั้นเราเล่นในโทรศัพท์ใช่ปะเราก็จะเปิดไจโรแบบ อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ลองมาใช้ iPad เล่นเผื่อว่าจะโหดเหมือนเพื่อน โอ้บอทอีกแล้ว โอ้ปืนลั่น อะไรนักหนาวะบอท
เล่นนานหรือยังครับเล่นเกมนี้นานหรือยัง
ยังไม่นานค่ะเพิ่งหัดเล่น เหมือนกัน
เหมือนกันเลย อี เอ้าเบอร์สองที่ทิ้งเฉยเลย
<laughs>
เล่นกับผมไม่ค่อยได้กินไก่นะ
ไม่เป็นไรพี่ช่วยๆกัน นี่เราก็กำลังจะวิ่งหาคนนะคะ รถก็ไม่มี อ๋อนู่น ตอนนี้คนก็เหลืออยู่37คนนะคะ
Excellent work.
เราต้องกดให้เพื่อนหน่อย excellent work ซ้าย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 ไปซ้ายซ้ายซ้ายพี่ อ๋อหนึ่งข้างหน้า ซ้ายพี่ทีมบ้านนี้ก็ได้พี่อย่าไป
<laughs> โอ้ยเต็มเลย เต็มเลย
เออเราบอกพี่เขาผิดปะวะที่จริงมันต้องขวาดิ เออ นี่คือการเล่น PUBG ของฟิลนะคะ ซึ่ง เล่นแบบไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ถนัดเติม แล้วก็เกลือด้วย หัวร้อนนะ โอเคทุกคนนี่ก็คือมาบอกกิจกรรมยามว่างแบบ simple simple นะคะ โอเค งั้นวันนี้ก็ไปแล้ว <laughs>